ลูกหนีออกจากบ้านหนีหนีตามผู้ชายออกไปสามอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนคน
เปลี่ยนแฟน
ใช่เขาพูดแบบนี้เลยประมาณว่าหนูเบื่อพ่อมีแฟนใหม่ตอนเขาอายุเก้าขวบ
ลูกอยู่กับใครแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มาอยู่กับแม่แล้วแต่คือเขามาโดยโดยนิสัยที่แบบว่าเขารับฟังแต่เขาไม่ทำตามพ่อเลยบอกว่ามีพฤติกรรมที่จะหนีออกจากบ้านตั้งแต่ตอนมสองมีเรื่องผู้ชายเข้ามาเกี่ยวเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ให้ลูกเรียนตั้งแต่มสองให้ลูกออกมาเลยอะค่ะลูกบอกว่าอยู่บ้านไม่มีความสุขพ่อก็เล่าอีกอย่างลูกก็เล่าอีกอย่าง
แล้วเราว่าเราเชื่อใครอ่ะ
ตอนแรกอะก็คือเชื่อลูกเต็มเลยเพราะว่าเพราะว่าลูกต้องอึดอัดมากถึงหนีออกมาประมาณนี้ค่ะที่ที่คิดแต่ว่าพฤติกรรมของของเขาณตอนนี้ที่เขาอยู่กับเราอะเหมือนที่พ่อเขาเล่ามาเป๊ะเลย
part ที่เราบอกว่าเออจริงว่ะเราเริ่มจะไม่เชื่อลูกแล้วเราเริ่มจะเชื่อพ่อแล้วเพราะพฤติกรรมมันเหมือนกับตอนที่พ่อมันเล่าตอนที่มันอยู่กับพ่อเลยว่ะอ้าวก็ต้องเหมือนกันดิวะเพราะว่าอะไรถ้าเราทุกคนที่นั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยเคยเล่น Facebook แล้วอ่ะต่อให้ย้ายบ้านอ่ะเรายังเล่น Facebook อยู่ปะ
เล่นค่ะ
เออพฤติกรรมมันต้องเหมือนเดิมดิวะ
สามอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนคน
เปลี่ยนแฟน
ใช่เขาพูดแบบนี้เลยประมาณว่าหนูเบื่อ
เขามีความรู้สึกมาและเป็นปมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ดังนั้นพอมาอยู่กับเราคิดว่ามันจะหายเหรอ ถ้า mindset เขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าไม่ถูกใจกูคือมึงไม่รักกู meaning มีเครื่องหมายเท่ากับไม่รัก ดังนั้นเขาโหยหาความรักและเขาต้องการคนที่รักเขาจริงๆ ดังนั้นเขาอาจจะมีความคิดที่มันไม่ตรงตามความเป็นจริง เหมือนเหมือนคล้ายๆกับว่าแฟนลืมวันเกิด แฟนลืมวันครบรอบปุ๊บ เรา meaning ทันทีว่าเขาไม่รักหรือใครก็ตามที่มีลูกแล้วถ้าผัวใหม่ไม่รับลูกเราเป็นลูกเขาก็จะรู้สึกว่ามึงไม่รักกู ซึ่งจริงๆความรักที่เขามีให้เรากับลูกมันแบ่ง part เพราะนั่นไม่ใช่ลูกเขา แต่เรากลับมองว่าลูกนี่คือลูกในไส้เรา เราก็เลยมองมองตัวเรากับลูกเป็นมัดเดียวกัน พอเขาไม่ไม่ตอบรับรักลูกเรา เราก็เลย meaning ว่าแบบว่าเขาไม่รักเราเลย คำพูดที่แบบ love me love my dog อ่ะ คนที่คิดแบบนี้คือคนที่เอาแต่ใจ ลูกเราอาจจะมี mindset แบบเนี้ย ใครก็ตามที่มีลูกเล็กแล้วลูกกำลังจะโตเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วนะ อย่าเพิ่งไปไหนฟังให้จบเนาะ
เขาไม่ค่อยเปิดใจกับเรามากเท่าไหร่
คำพูดที่เขาเจ็บปวดเราเคยฟังเขาจริงๆไหม เราอยู่กับความรู้สึกตรงนั้นจริงๆกับเขาไหม หรือในขณะนั้นเรากลับบอกว่าพฤติกรรมเขาไม่น่ารักจริงๆอย่างที่พ่อเขาพูด เราก็เลยไม่อยากจะเชื่อเขาแล้วค่ะ เฮ้ยเราเอามามัดรวมกันได้ยังไง ทั้งๆที่มันเป็นคนละเรื่องกัน ผลลัพธ์ที่เขาเป็นวันเนี้ยมันเกิดจากตัวเขาที่ขาดอะไรหรือเปล่า หรือเขาหนีความรู้สึกอะไรอยู่หรือเปล่า
เราจะเข้าใจเขาให้มากกว่านี้ยังไงเพราะว่าตอนนี้ไม่เข้าใจเขาเลยค่ะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้นิกกี้บอกอ่ะ เด็กคนนี้เขา need love อ่ะ เขาเขาเขาหา pure love อ่ะ ดังนั้นคือ คนเป็นพ่อก็ไม่ใช่ pure love แล้วอะตอนนี้เขาน่าจะเจ็บปวดมากพอสมควรเลยคำถามที่ถามนิกกี้ว่าเราต้องทำยังไงก่อนอื่นเลยข้อที่หนึ่งนึกถึงความรู้สึกของเด็กคนนี้ให้ได้ก่อนแค่เด็กน้อยคนนึงที่เขารักไม่เป็นเฉยๆอะแล้วเขาต้องการความรักอะเขารู้สึกว่าพ่อแม่รักเขาไม่ได้เขาก็เลยต้องการจากคนอื่นแล้วอะรักฉันคือการโอบกอดการกอดกันการรู้สึกพูดดีๆใส่กันใช่ป่ะแล้วจังหวะที่พูดดีๆคือตอนไหนอะตอน
ตอนอยู่ด้วยกันสอง
เออถูกไหมตอนที่อยู่บนเตียงตอนที่อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมถ้าเขาอยากได้โมเมนต์นั้นน่ะเขาต้องไปนั่งอยู่บนเตียงด้วยกันไหมเพื่อที่จะได้คำพูดดีๆแบบนั้นน่ะเพื่อมาชโลมใจของเขาอะเราต้องเห็นความลำบากลำเค็ญของเด็กคนนี้ก่อนไหมที่นิกกี้พูดทั้งหมดไม่ได้เข้าข้างน้องแต่เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นถ้าสถานการณ์มันจะดีขึ้นพฤติกรรมแม่ต้องเปลี่ยนกลับมาที่การเลี้ยงดูกลับมาที่การคุยกับเขากลับมาที่การเข้าใจของแม่ก่อนสมองของแม่ก่อนคนที่ฟังอยู่เนี่ยพอพูดขึ้นมาว่าเวลาที่เราได้ยินเด็กคนนึงปัญหาของเด็กคนนี้หรือในข่าวอ่ะเด็กคนนี้หนีตามผู้ชายนั่นนู่นนี่เรามองตัวเด็กว่าเด็กไม่น่ารักนู่นนี่นั่นน้อยคนที่จะมองกลับไปว่าแล้วการเลี้ยงดูมันมายังไงวะ มีใครเคยสอนเขาไหมเรื่องความรักที่ถูกต้องเป็นยังไง
เคยพูดเราต้องรู้จักกันให้มากขึ้นก่อนก่อนที่จะไปมีอะไรกันเขายังไม่ได้เรียนรู้กันเขาก็ไปแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าเห็นไหมอันนี้กูไม่ได้นอนข้างเตียงเขานะเมื่อกี้นี่ที่นิกกี้บอกว่าน้องน่าจะ need need moment ของของบนเตียงอ่ะเพราะว่าเขาต้องการความรักแล้ว moment ของความรักที่แสดงออกได้ตอนไหนตอนบนเตียงไงการที่เราพูดแบบนั้นคือการที่เราปฏิเสธเขาว่าเราไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมเขาแบบนี้ดังนั้นยิ่งทำแบบนี้เขาก็ยิ่งตีความว่าเราไม่รักเขาป่ะเรามีเหตุผลแต่เขาไม่ได้รับเหตุผลนะเขารู้สึกว่าแม่ไม่เคยฟังเขาแม่ไม่เคยเข้าใจเขาหรอกเพราะเราไปต่อต้านเขาอย่าเพิ่งไปยุ่งตรงนั้นเอาแค่ว่าเราตีเนียนเป็นเพื่อนเขาก่อนหรอคนนี้เหรอเออแล้วคนนี้ดียังไงกับคนที่แล้วมันไม่ดียังไงอะลูก พอเราเป็นพวกเขาสมองจะรู้สึกทันทีว่าเธอพอเธออยู่ฝั่งเดียวกันกับฉันฉันชอบเธอเพราะเธอเห็นด้วยกับฉันดังนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขาถูกรักตอนนั้นเพราะว่าเออแม่เข้าใจว่ะการที่เราไปต่อต้านคำพูดที่เราพูดด้วยความหวังดีตรงนั้นมันคือการต่อต้านเขาเพราะลองนึกสภาพว่าเด็กเออหนีเรียนอย่างเงี้ย แล้วเราหวังดี รู้ไหมว่าเราไม่ควรจะหนีเรียนนะลูกชีวิตนี้เราต้องเรียนหนังสือนั่นนู่นนี่เขาจะรู้สึกว่าแม่รักเขาเหรอเขาจะรู้สึกว่าแม่ว้าวหวังดีกับเขาจังเลยเหรอไม่นะจุดนั้นเขารู้สึกเหมือนโดนด่าโดนด่าอีกแล้ว ที่นิกกี้เขียนบนกระดานว่าเบื่อเห็นไหมเขาไม่ถูกใจแปลว่ามีนิ่งเดียวกันเลยคือไม่รักเขาต้องการอะไรอยู่อ่ะนิกกี้กำลังพูดถึงว่าบนเตียงเขาเนี่ยที่เขาทำพฤติกรรมไปมีเซ็กกับคนอื่นเนี่ยเขาต้องการความรักมากๆแล้วแม่แสดงความรักให้เขาเห็นหรือเปล่าเห็นในที่นี้ไม่ใช่โดยการหวังดีแล้วพูดในสิ่งที่หวังดีนะพฤติกรรมของเราแบบเนี้ยยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่รักเขาคุณไม่เข้าใจเขาด่ากูอีกแล้วไม่ไม่ชอบกูอีกแล้วว่ากูอีกแล้วเบื่อว่ะเบื่อว่ะเบื่อว่ะ บ้านแม่งไม่ใช่บ้านละ เรายิ่งผลักเขาออกอะนะ ทั้ง ทั้ง ทั้งที่เขามีแค่เราแล้วไหมอะตอนเนี้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเราจะเปลี่ยนลูกอะนะ
ค่ะ
เปลี่ยน mindset เราก่อนเลย ที่นิกกี้พูดทั้งหมดไม่ได้เข้าข้างน้อง แต่เพื่อช่วยเราเข้าข้างเรานั่นแหละ เราต้องเห็นก่อนว่าเขา need อะไร เด็กเขา need อะไร แล้วเขาเป็นเด็กที่น่าสงสารที่เขาไม่ได้รับ ได้รับความรักเลย แล้วเขาเลยต้องวิ่งหาความรักขนาดนั้นน่ะ มันน่าสงสารนะ พอเราเห็นความเป็นปมเขาปุ๊บเราสงสารเขาอะ คำพูดเราจะเปลี่ยนนึกออกไหม เพราะถ้าเกิดว่าเราสงสารเขาจริงๆอะ พอเราเจอเขาเราจะกอดเขาอะ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ได้อะ คุณมาศเคยโดนตีตอนเด็กๆปะ
เคยค่ะ
เออ พ่อแม่ส่วนใหญ่ตีแล้วพูดว่าอะไร ฉันหวังดี
อยากทำอีก
เขาจะพูดว่าฉันหวังดี ฉันรักลูก ฉันเลยตี ตอนที่เราโดนตีเรามโนภาพว่าแม่รักฉันมากเลยอย่างนี้เนาะ เราไม่ได้คิดว่าเราถูกรักมากขึ้นนะ เราแสดงออกแบบเนี้ยทำให้อีกคนนึงตีความไปอีกแบบได้เหมือนกันนะ ดังนั้นการที่เราบอกว่าเราหวังดีอ่ะ ไอ้แต่ไอ้คนรับมันไม่รู้สึกถึงความหวังดีมันเจ็บปวดอ่ะ ถ้าหวังดีมันมีวิธีอื่นไหมอ่ะ สิ่งที่นิกกี้ยกตัวอย่างก็คือ สิ่งที่เราอยากแสดงออกไปอาจจะทำให้เขาไม่ได้รับสารว่าเรารักเขาก็ได้นะ ดังนั้นน่ะ คุณแม่พยายามเติมความรักที่แท้จริงให้เขาให้เขาเห็นให้ได้ว่ารักเป็นยังไง อย่างแรกเลยเราจะต้อง เอ่อ มี mindset ที่ถูกต้อง สอง คืออย่าต่อต้านสมองของเขา สาม คือมีจิตวิทยาในการพูด เอ่อ วิธีการพูดคือให้พูดจากความรู้สึกเขาก่อน เพื่อให้เราเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันกับเขาก่อน หนูมีแฟน เพราะรู้สึกยังไงถึงอยากมีแฟน แม่ไม่ว่านะ การมีแฟนเป็นเรื่องปกติ เออ แต่แม่แค่อยากรู้ว่าทำไมหนูถึงอยากมีแฟนนะลูก หาจังหวะนั่งคุยแบบลอยๆ พูดลอยๆขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องตั้งแง่ว่าวันนี้กูจะมาสอนอะไรมึงอ่ะ อย่าเพิ่งเร่งเครื่องว่ากูต้องรีบสอนต้องรีบสอน คิดซะว่าเวลายิ่งเราเร่งสอนเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งผลักเขาออกมากเท่านั้นนะ เพราะอย่าลืมว่าเขามี mindset กับเรามา อยู่กับเรามาหลายปีแล้ว แล้วเราเป็นภาพลักษณ์แบบเนี้ย อยู่ดีเราจะเปลี่ยนเนี่ย เราต้องค่อยๆเปลี่ยน เราต้องซึม เข้าใจปะ เราต้องค่อยๆไหล ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ดีแบบเราพยายามจะใส่อยู่นั่น มันก็ยิ่งเหมือนเดิม เขา เขาก็จะมองว่าเรายังเหมือนเดิม เราก็คือคนเดิมที่ไม่เข้าใจเขาอยู่ดี คนเดิมที่ไม่เคยรักเขาอยู่ดี ใช่ ถ้าลูกวัยรุ่นมันต้อง มันต้องทำใจแล้วอ่ะ เพราะว่าคุณทำปมให้เขาแล้วอ่ะ ดังนั้นเขาเลย need love แบบนี้มันก็เพราะเรานั่นแหละ แล้วณวันนี้มัน มันแก้ยากไง อย่างที่นิกกี้บอกว่า คือจับแต่อย่าจับแน่นอ่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือต้องบอกเขาในเรื่องของการป้องกันหรืออะไรพวกเนี้ย ย้ำ ย้ำ ย้ำกับเขา แต่ถ้าเกิดว่ามันพลาดจริงๆ เขาก็จะได้รู้อะว่านี่แหละคือสิ่งที่แม่เตือน นี่แหละคือสิ่งที่แม่บอกว่ามันจะเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นยังไง วันนี้เขาจะได้เห็น แต่ไม่ใช่ว่าเราไม่เตือนเลย เตือนได้ แต่ห้ามไม่ได้ไงวัยรุ่นเป็นแบบนี้หมดดังนั้นถ้าเราเป็นพวกเดียวกันกับเขาอ่ะเราจะได้รู้บางอย่างของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าเราต่อต้านปุ๊บเราจะไม่ได้รู้อะไรเลยแล้วเราจะไม่ได้เตือนอะไรด้วยซ้ำเราได้ลูกคนใหม่ต่อเมื่อเราทำตัวใหม่เราต้องกลับไป flashback ถึงปมของเขาก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับพ่อแม่หลักทั้งหลายนะคะที่รักลูกใครที่รักลูกและอยากศึกษาเชิงลึกนะคะทักเข้ามาเรียนกับนิกกี้ได้ทักเข้ามาขอรายละเอียดที่ ไลน์ แอดบนกระดานนะคะใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กดแชร์ไปนะมันเป็นโอกาสที่ช่วยคนในสังคมเจอช่องดีๆแบบนี้ในการเลี้ยงลูกหรือลูกเขาอาจจะรอดจากการที่แม่เลี้ยงผิดๆเพราะมาเห็นความรู้ตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ